เร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้าย
โดนด่าวันละ
โบกขวา
โดนด่าวันละนิดพอยิ้มได้ มาดิ อยากด่าคนอยู่พอดี
โบกโบกโบก
ฉีดวัคซีนมีอาการยัง
ลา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 
พี่โดนให้ชอบเพลงนี้เหรอ
ลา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 
ลาลาลาฉีดวัคซีนมีอาการหรือยัง มีค่ะ มีอาการแล้ว
บิดเอวไปด้วยบิดบิด
คนเรามันโรคจิตแหละชอบโดนด่า
ซ้ายบิดบิดบิด
อาการแรกเลยหงุดหงิดง่าย เออนี่แหละหงุดหงิดง่ายหงุดหงิดมาก สวัสดีค่ะพี่นาย
บิดบิดบิด
เสียงแม่งดังว่ะ
ลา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 
ใช่หงุดหงิด
ลาลา
หงุดหงิดมานานแล้ว
ลาลา
หงุดหงิดมาเนิ่นนานแล้ว ฮ่าฮ่าโอ้ยขำ ขำอะไร ไม่มีอาการคือโดนน้ำเกลือ
ปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่น
เขาบอกว่าเกลียดอะไรจะได้แบบนั้น
ปั่นปั่น
เราไม่เกลียดนายหรอก
ปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่น
เราจะชอบนาย
ปั่นปั่น ปั่นปั่นปั่น
เขาเกลียดอะไรได้อย่างนั้น เราไม่อยากได้
ปั่นปั่น
คนบ้าอะไรหงุดหงิดยังน่ารัก
ปั่น ลาลาลา
ปากหวานไม่ไหวแล้วแม่
ลา
ไม่ต้องทำมาชมนะ
ลาลาลา
ไม่ต้องมาแบบตบหัวแล้วลูบหลังอ่ะ ไม่ชอบ
ขอขอบคุณทุกคน
ไม่ชอบ
บิดปั่น
ไม่ไหว
ยังไงก็
ชมนิดชมหน่อย
ไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจาก
เกลียดอ่ะ ขอเกลียดได้ปะ ขอบคุณนะคะพี่ดีลิน
โอ้ยจบ
แหมวันนี้อยู่นานได้คืออะไรคืออะไร
มหรสพจบ
ขอบคุณค่ะ นึกว่าจะแน่ ก็เราหวั่นไหวกับเธอตั้งนานแล้วอ่ะ แต่เธอ แต่เธอไม่รับความรู้สึกของเราอ่ะ อย่างเงี้ยแหละ เศร้า เศร้าอ่ะ เศร้าอ่ะ ไม่ต้องพูด เรา เรา เราแอบชอบเธอมาตั้งแต่ตอนที่เธอแชร์รูปเราแล้ว เธอไม่รู้หรอ อืม เธอไม่รู้หรอ ต้องออก step แล้วล่ะ ออก step step แบบไหน ฮะ ปลอมมาก ไปไปนั่งไปนั่งย้อนดูอยู่นะพีทพูดเลย ไปนั่งย้อนดูอยู่ว่าพีทตอนนั้นรูปไหนบ้าง รูปอันนั้น รูปโปที่บอกว่า ยิ้มกระชากใจใจละลาย <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นใส่ชุดญี่ปุ่นแล้วก็อะไรนะ อะไรสักอย่างประมาณอะสองรูปมั้ง ไปเปลี่ยนชื่อนะเดี๋ยวบิน ชื่อไอ้นี่ไง ไม่ไม่ไม่เอาคำว่ารอสิบแบบนี้ดิคำว่ารอสิบแบบ รอสิบอะสอสระอิบอยไม้อะเอารอสิบแบบนี้ ไม่เอารอสิบแบบสิบเว้ย คนละรอสิบดิเก็ตปะ โถกินปลาบ้างนะพี่ไข่ เอาชุดนี้ไปเป็นเด็กปั๊มได้ไหมได้นะ พี่ดอนเหลือแค่หัวใจเหรอ เอาเพลงอะไรก้มต่ำเหรอ กังนำสไตล์นี่เหรอ ไม่ได้ตั้งใจแชร์มือไปโดนอ้อเหรอโอ้โหไม่ได้ตั้งใจอะเนาะตัวอักษรยาวเหยียดเชื่อแหละเชื่อแหละ เชื่อแหละจ้าเอาเพลงนี้ดีกว่าดูเธอออกจะเซ็กซี่อย่างนี้ เธอใส่เอ้ย เพลงนี้ก็ได้มั้ง ชนค่ะชนค่ะ นี่นี่เพลงนี้เข้ากับวันนี้เลย ขอแบบมันๆได้เดี๋ยวเอาให้มันสุดๆเลย น่ารักกับเราเหมือนกับคนอื่นๆบ้างได้ไหม น่ารักกับเรา เหมือนกับคนอื่นๆบ้างได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เราเก็บไว้ให้น่ารักกับเธอคนเดียว งอ งอ ลุกนั่งได้ยัง อ๋อติดพี่โดนไว้หนึ่งทีเหรอ นี่เพลงนี้ไม่มันเอาเพลงไฟเอ้ยเดี๋ยว
อยากเธอสายเอลสายเอลเอลบ้างเธอเซ็กซี่
เพลงนี้เต้นไม่ออก ลุกนั่งหนึ่งทีใช่ปะ
Just by the monkey
ไม่เจ๋งว่ะไม่เจ๋งว่ะ ไม่เจ๋งว่ะรอสิบนาที แล้ว เอาไปเหอะอะไรก็เอาไปเหอะ เมาแล้วพูดเยอะนะเรา เมาแล้วพูดเยอะนะเนี่ย
แต่ในเมื่อพรุ่งนี้จะถึง
สวัสดีค่ะพี่มินิแบน
แดงติดกันให้
เอา ส่งหลายอันแล้วจริงปะเนี่ย ของพี่โดนคือตัวไหนอะ มองไม่เห็นเห็นเลย มันมันขึ้นแค่สิบไม่ใช่หรอ มันขึ้นแค่สิบไม่ใช่หรอเดี๋ยวด่าใครเมา ด่าเองไง ตัวนี้ไง ตัวไหนวะ
ลูกผู้ชายไม่เคยกลัวอายไม่เคยกลัวตายชอบความอันตรายเล่นปืนเล่นไฟเล่นไฟ
อ๋อรวมเป็น สี่สี่ทีใช่ปะลุงนั่งสี่ที
รายเขาบอกว่าอีกแสนอันตราย
ให้ลุงนั่งสี่ทีใช่ปะได้มาดิ อ๋อรวมเป็นสี่ที
ไปเข้าไปรีบเข้าไปทานฟันไม่
ได้ได้เดี๋ยวลุงนั่งให้
กลืนน้ำลายแข่งขาผ่านกันเถอะ
เดี๋ยวนี้ใช้คำว่าเอง <laughs> ไอ้เต้าห่างเหิน เธอห่างเหินกับเราก่อนเองอะ พีเธอห่างเหินกับเราก่อนอะ
ต้องมาแน่นอนไม่มีจืดชืดไม่มียืดยาไม่มีน้ำหนักเหมือนในละครทุกฉากทุกตอน
รอชม กี่ทีนะสี่
จะหมดน้ำดาวไฟ
ไฟเอฟ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สี่ทีใช่ปะ <laughs> คืออ้วนไม่ไหวแล้วแม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ครบแล้ว ครบแล้ว ก็คือครบแล้ว
ไม่ทราบว่าน้องจะชื่ออะไร
ผมส่งไปสี่เก้าเก้านี่ต้องลงนั่งกี่ที คุง เอาให้ลงนั่งจริงเมื่อล่ะได้มาดิ สี่เก้าเก้านี่เท่าไหร่อ่ะ เอากี่ทีว่ามา ไม่เอาแหม เราก็ใจอ่อนอยู่แหละ รู้แหละว่าเขาน่ารัก เออ
ไว้ก่อน อย่าเพิ่งเข้าไป เล็งเล็งไว้ก่อน ไฟมันอันตราย ใจเย็นไว้ก่อน
เอาเหอะจะได้ผอมๆ ถ้าหนูอ้วนเหรอ เดี๋ยวเป็นลมไปซวยอีก โอ้โห ระดับนี้แข็งแรง เธอสวยเซ็กซี่กับไฟเออ เข้าไปเข้าไป คือออกกำลังกายบ้างก็ดี หมอบอกว่าห้ามออกกำลังกาย หมอบอกว่าห้ามออกกำลังกายค่ะ ให้งดเหล้างดเบียร์สามวัน อืม สวัสดีค่ะพี่ เฟซบุ๊ก บอบบางบอบบางยิ่งบอบบางบอบบาง